ครับผมประเสริฐครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ คนมีโชคมาจากให้จากหน้าแวะมาหาพ่อเสริฐคือเก่า
ครับ เจอกันช่วงโค้งสุดท้ายเลยนะพ่อเนาะ
แวะมันโค้งไทายกับบ่โค้งไทายก็คือเก่าหั่นล่ะมันล่อมือสุดท้ายคือเก่า
ครับ
สำหรับแนวทางรัฐบาลไทย มือวันที่
16 กรกฎาคม
16 กรกฎาคม
ครับ
ปี66
เป็นยังไงพ่องวดนี้ของเฮามันหลุยมาสองงวดแล้วเด้
วิแต่ว่าก็มั่นใจอยู่ มั่นใจเพราะว่าเลขวิ่งเลขรูดมันบ่หลุด มันหลุดแต่พอเลขจับคู่
ตัวเลขเด่นเลขวิ่งบ่หลุด
แม่นแม่นแม่น
เนาะ งวดวงหนึงนี่มีอย่างไรล่ะมีหกมีอีหยังไงล่ะผมก็จำบ่ได้แหละ
แม่น ผมก็จำบ่ได้กันเพราะว่า <laughs> เฮ็ดเราก็ถิ่มเลยแต่ว่าที่แน่วิ่งรูดอ่ะพอเสร็จวิ่งรูดให้ก็รู้สึกว่าจะเข้าอยู่
<laughs> ครับ
ที่ว่าแต่ว่าจับคู่บ่เข้า
ครับ
จับคู่บ่เข้า สำหรับงวดนี้ก็มีความมั่นใจ
เมื่องวดพูดถึงงวดที่ผ่านมานี่ วิ่งเด่นหกเด่นหกรองสองถ้าผมจำบ่ผิดนะ
แม่น
เด่นหกรองสองกันสี่หรือเปล่าหรือกัน
นี่จะประมาณนี้ล่ะแต่ว่าที่แน่ๆก็คือเลขวิ่งเลขรูดที่พ่อเสือจำบ่ผิดก็คือพี่ไห้วิ่งรูด2กับ6นั่นแหละ
ครับ
ถ้าวิ่งรูดนะ
ครับปรากฏว่าหกมาทั้งบนและล่าง
จำได้อยู่ แม่น
แต่ว่าเสียดายจับคู่บ่เขาเนาะพ่อเนาะ
จับคู่บ่เข้า
พ่อคือว่าเอาจับหนึ่งคือว่าจับ16
ง่อยว่าสิจับอยู่จากอายหลักกิโลเขาเจ้าวะ
หลักอะไรกิโล
<laughs> เราสิว่าน้ำหลักกิโลเขาเจ้าวะ
โอ้เดี๋ยวเขาสิว่านำดิ
แล้วเขาสิว่าน้ำเอาสไตล์ไผสไตล์มันโลด
สไตล์ไปสไตล์มันเฮ็ดได้มาคือเขาปุ๊บก็ตัดออกทันทีบ่เอา
แม่นบ่เอาบ่มักเห็นบ่พระเอกพระเสือเฮ็ดได้เก้าเก้า
ครับ
เอาเรียกตัวเดียวยังบ่เอาเสือยังบ่ไอ้นั่นออกเก้าเก้าเนาะ
เดี๋ยวเขาสิว่าเฮาบ่แน่จริง
แม่น
โอ้ยปวดหัวได้บาดนี่ตัดตัวถือออกนี่
เอามันหลายรอบเรียกพอเสือตัดตัวถือออกนะ หลายรอบบ่เด้
ครับ
จังงวดนี่งวดไอ้009ก็แม่น
ครับ
แม่งวด99ก็แม่น
เอ้า มันตรงกับเก่าคันมันเด่นเงาก็เอาไว้รถไปยังล่ะบ่เถิดถ้าเทื่อมันออกมา มันก็สิบ่มีซั่นแล้วล่ะ
บ่อยากเอาแขนๆคือจังบัก019แม่เอาแขนๆคือจะแต่ของเจ้าของแม่
โอ
บ่อยากให้เขาเจ้าว่าไปเอาของพื้นมาออกแม่มันล่าซ่าคันต่อเนื่องพอเสือบ่เต็มปากแล้วคันต่อเนื่องคือเลขออกปุ๊บยามมื้อแลงได้ปั๊บมันแม่นอยู่
้ ครับ ครับ
คันโดดๆไปเราบ่อยากไปเว้านะมัน จังได๋ล่ะมันคือจังไปเอาของพื้นมาเว้าแม่
โอ้ แสดงว่าความผิดของคนมีโชคนี่เพราะว่าคนมีโชคบ่ได้มาเอาตองวด
แม่น <laughs>
เออเนาะ
ก็เคยบอกกันอยู่ว่าเคยบอกกันอยู่ว่าอันเลขออกปุ๊บยามมื้อแลงมาเอาปั๊บเลยโลด
ให้มาโหลด
แม่น
เอาไม่บัดนี้เอาไหมเอาไหมโอ้ เลขออกแล้วไฟฟ้ามาครับเอาบาดนี้
แม่น ถือว่าถือเขาก็บอกกันอีกเรื่องนึงตัวโค้งไทยไม่อยู่แล้ว
ครับ เอามาเบิ่งงวด ที่สิมานี้บาทนี้งวดเก่าก็สร้างมันเถอะ
งวดที่จะมาดิ เอารัฐบาลไทยงวดวันที่16เดือน7ปี
ครับ
66วิ่งเด่น1รอง4กัน7พอเสือมีความมั่นใจว่า1กับ4น่ะเฮ็ดจังได๋ก็เห็นงวดนี้น่ะ
1กับ4
แม่น
กอดข้อได้บ่พ่อ
มีโอกาสกอดข้อสูง
คือสิกอดทั้ง3บ่7 1 4เป็นได
เป็นไปได้อยู่แต่ว่าพอเสือบ่จับหลักร้อยได้7อ่ะ
บ่ลังน้อยจับหยัง
พอเสือจับ6กับ5ใส่ที่4น่ะ
บ่
งวดนี้น่ะ สำหรับแนวทางพ่อเสริฐหลักหน่วยนี่รู้สึกว่าทุกแนวทางสั่งก๋วยเตี๋ยวกินหารถ
หลักหน่วยนี่
แม่นทุกแนวทางทุกมือพร้อมเบ้าทุกมือพร้อมออกทุกมือ
บ่ว่าจะเป็น
ห้าน้อย
น้อยบ่ว่าจะเป็นลาว
ลาว แม่น
เลขหลักหน่วยนี่สั่งก๋วยเตี๋ยวกินถา
หลักหน่วยสั่งก๋วยเตี๋ยวกินหารถ
เบ้ย
ว่า FC รู้สึกว่า FC จะปังๆกันหลายอยู่สำหรับแนวทางเพราะพ่อเสริฐหลักหน่วยก็วิ่งรูด
ครับ
แต่ว่าจับคู่นี่ มันเปลี่ยนขึ้นมาไปเอาไปออกตัวที่ตัดออก
<laughs> ก็สั่นก็บ่ต้องตัดตัวสั่น <laughs> เอาบัดนี้แตว่านี่กะของประเสริฐรัฐบาลไทยนี่ก็มีหลักหน่วยให้อยู่
แมน
เนาะพ่อเนาะ
แมน หลักหน่วยก็มี1 4
อันนี้เลข4นะครับนี่เด้อเบิ่งดีๆเด้อ
5 เลข 4เลข4
มี1มี4มี5มี7นี่คือหลักหน่วย
แมนถ้าถามพ่อเสือว่า
คัน
พ่อเสือขอตัวเดียวได้บ่ได้ พ่อเสือให้4
หลักหน่วยน่ะ
แมน
โอ
ระหว่าง 4กับ1นี่แหละแต่ว่าให้แต่ว่ามั่นใจว่า4
้ 4
แมน บางที่อาจจะกอดข้อกันมา1กับ 4พอพ่อเสือให้วิ่งรูด4กับ1
ครับ เอาแล้วบาดนี้ถ้าสมมุติว่า ในตัวเด่นนี่พ่อ มันมีเม็ดใดที่มั่นใจมากที่สุดนี่
มั่นใจมากที่สุดถ้าถามพ่อเสริฐพ่อเสริฐมั่นใจหนึ่ง
หนึ่งมันบ่ครับ
แม่นมั่นใจหนึ่ง
โอ้ยก็จับ1 4โลดทัตวาสัน
มั่นใจหนึ่งแต่ว่าหลักหน่วยนี่คือจะได้กับว่ามัน4ล่ะ
4แท้ๆล่ะ
แม่นคือพ่อเสริฐบอก019แล้วพ่อเสริฐมั่นใจตัวไหนก็คือว่าตัวนั้นโลดบ่มีเปลี่ยน
ครับ
บ่มีเปลี่ยนคือบอกคำเก่าถือบ่ถือก็เป็นอีกเรื่องนึง
โอ้แสดงว่างวดนี้มั่นใจ1กับ4เป็นพิเศษตัวนี้
แม่นแม่นแม่น
วิ่งลูด1กับ4เลย
มีบ่ดู1กับ4
บ่มีหลุดบ่มีนั่นแน่นอน
แม่น
สั่งก๋วยเตี๋ยวกินถะ
แม่น คือจังพ่อเสริฐบอกว่าชุด3ตัวตัดเล่นหน้าหลังสั่งก๋วยเตี๋ยวรอนั่นน่ะ
ครับ
แม่นมันออกมาสูงวดเมื่อกี้ก็ถือตัดเด่นหน้าหลังแต่ว่าเขาก็บ่ถึงมันล่ะ
หมายถึงว่าชุด3ตัว
3ตัวตัดเล่นหน้าหลัง
ตัด เลนหน้าหลัง
พอเรียกพ่อเสริฐบ่มี6ประตูคือเพิ่น
ครับส
มีแต่ตัดเด่นหน้าหลังอย่างเดียว
ั่งก๋วยเตี๋ยวกินถา
แม่น
คำว่าตัดหน้าหลังนี่หมายถึงว่าจังสี่ได้ครับ 59 94นี่จังสี่สิบ่จับหา4
เออ เออ แม่น บ่แม่นแม่ที่บ่จับพ่วง
ครับ 61 14แบบนี้
แม่นจังซี่เลย
ครับ6บ่แม่น64ครับแต่ว่าเลข64ของบ่เสือจับคู่มีอยู่ดอก
มันมีอยู่ต่างหากอยู่แล้ว
ครับมีอยู่ นะครับ บาดนี้ในส่วนเลขจับคู่บาดนี้เลขจับคู่กะ มีหลายหางอยู่แต่ว่าบ่เสือเน้นให้อยู่แค่อยู่
อยู่เลขบนนี่เน้นให้3หาง
ฮะ3บ่
เลขบนเนี่ยให้3หาง
เอาผมก็เห็นวงหลายอันแท้สัน
อันแยกบนล่างเนี่ยนั่น
โอ้เอาติโอ้ย
พอเสือแยกบนล่างเนี่ยน่ะชุดบนพอเสือ้ให้เด่นแค่3หางงวดนี้
โอ ชุดบนเน้นไปที่ 1441แล้วก็34
แมน แมน คือติด4ล่ะว่าง่ายๆรถ
อ๋อ เดี๋ยวเน้นไปที่1441แล้วก็ 34
แมน แมน มีชุดบน
ชุดบนเนาะ บาดนี้อันทั้งใต้นี่คือล่าง
ชุดล่างข้างล่างข้างใต้ชุดล่าง ล่างพ่อเสริฐก็เนี่ยในแค่ สี่หาง
1 2 3 4กับตัวนี้บ่พ่อ
แม่น4กับ2 3
โอ้ยผมก็เขียนมั่วแต่เนาะบาดนี้จับจังไหนเนาะบาดนี้ผมจับเขียนเอาบนกับล่างไปใส่กัน
ใช่กันบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่
บ่เป็นหยัง <laughs> FC เขาจะซื้อบนล่างเก่าแหละแต่เพียงแต่ว่าพ่อเสริฐแยกให้ซื่อ
ครับ
เพราะว่ามั่นใจว่าเลขชุดติด4มันอาจจะมาบน
นี่แม่ผมเขียนนำมั่วใส่กันเลยนี่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังได้คือเขาได้คือเขา
เอาจังสี่ก็ได้ผมว่านี่เพราะว่าของประเสริฐสิเป็นจังสี่1441แล้วก็34มันบ่
แม่น
1441 34เนาะ
เอาเป็นตัวเน้นบน
นั่นไปทั้งบน นี่ ขีดแบ่ง ผักแบ่งพวกให้มันในจักหน่อย
<laughs>
อันนี้สิเป็นไฟรัฐบาล
ฝ่ายรัฐบาล
อันนี้สิเป็นไฟค้าน
เป็นฝ่ายที่กำลังจะลาออก
<laughs> อันนี้ ล่าง ถูกต้องไหมพ่อ
แม่น
ส่วนฟังทั้งนี้ บน
เอาอย่างแขนลงไม่ต้องหลายหางดอกเพราะเศรษฐีหลายหางก็จริงแต่ว่าต่อไปสลับ FC ที่เขาจะติดตามทางไลน์กลุ่ม
ครับ
ทาง YouTube ก็เอาแขนรถ
เอาอันนี้คือเป็นชุดเต็มเด้อนี่เนาะเนาะประเสริฐเนาะ
แม่ชุดเต็มชุดเต็มแม่ชุดเต็ม
ครับแต่ว่าที่คนมีโชคคัดออกมานี่จะเป็นเฉพาะตัวเน้นแต่ว่าบังเอิญว่า
เฉพาะตัวเน้นให้
มันมีติด2 4ออกมานำแหม
2 4ก็มีถ้าบ่แพงเทมันออก
ว่าเป็นอย่างเนาะ
เทมันออกบ่แพงดอก
ครับ
ก็ชุดเอาชุด3ตัวเพิ่นเน้นไป ชุด3ตัวจับไป
จะจำไม่แล้วครับ
แต่พ่อเสือที่เน้นใน2หาง3ตัวน่ะ
เอาเน้นตัวไหนบ่
พ่อเสือที่เน้น524ครับ614
นี่คือตัวเน้น3ตัว
ครับ524
กับ5 2 4
แมนเอาแค่นี้ก็ถือแล้วล่ะ
3ตัวเน้น2หาง
แมน
นะครับ
สำหรับเลขล่างพ่อเสือ ฟันท่งไปอยู่ที่23เด้อเลขล่าง
เลขล่างนะ
แมน
ฟันธงตัวนี้บ่
แมน 23 ถ้าจะเบิ้ลก็คือ33แต่พ่อเสือบ่ได้เน้นให้
บุ ย
ถ้ามันจะมาเบิ้ลคือ33แต่ว่าพ่อเสือมั่นใจว่า23น่าจะมากกว่า
ครับบนฟันธงตัวใดบัดนี้ตัวนี้บ่
แมน 14ครับนี่แหละครับ
นี่บ่
ตัวที่ว่า24นี่แหละ
อ๋อ
มันบ่เกินกันดอกมันยึดล้อๆนี่แหละ คือพ่อเสือบ่นั่นล่ะเพียงพ่อเสือมัก ยังก็งวดก้อนนั่นงวดที่ว่ามันออก19นะ บ่ได้สนใจกับ19เด้แต่ว่าเพียงแต่ว่าใกล้ๆกันซื่อ
ครับ เอาบาทนี่ชัดเจนขึ้นมาแล้วอันนี้คือ ถ้าเม็ดเดียวเลยเนี่ย หนึ่งเลย
แม่นหนึ่ง
นะครับส่วนหลักหน่วยเนี่ย
พอเสือไข่ซี่
ไห่ซี หลักหน่วยไห่ซี
แม่น
นะครับเป็นตัวเลข
เลขตัวเลขซี่นี่เป็นเลขที่มายากที่สุดแต่มันอาจเห็นงวดนี้ล่ะ
ยาก
บรรดาเลขซี่เนี่ยมายาก
ครับ แต่งวดนี้
มีโอกาส
มีโอกาสมา
มา เพราะว่า หลักกิโลบ่มีดอก <laughs> หลักกิโลบ่มีดอกเลขตัวนี้ เอาชัดเจนอยู่เนาะ
ครับ1กับ4มักน้ำอยู่ครับ
หรือว่าถ้าหาก FC มักส่วนมักต่างเข้าใส่ก็คือชุดซี่ตัวนี้ FC เอาไปวนกันก็ได้
วินเลยเห็นป่ะครับ
แมนวิ่นก็เลยสิชุดซี่ตัวนี้ ว่ามันมีโอกาส
ครับ สามารถเป็นชุดวินได้
แมน
1457นี่
เพราะหลักหน่วยประเสริฐมันวิ่งกันได้ มีโอกาสงวดนี้มีโอกาส
ครับ
ถ้าถามประเสริฐว่ามันใจตอนนี้ประเสริฐมันใจเนี่ยบัก614ครับ524แต่ว่าเป็นป้อนนี่กับป้องนึงล่ะ
ครับ
คิดว่าน่าจะเห็น
เอาบาทนี้ก็ ชัดๆนะครับ พ่อเสริฐงวดประจำวันที่16กรกฎาคม2566นะครับเด้อวิ่งเด่น1 4 7เด่น 4เด่นเอ้ย
ลองหนึ่งสี่ เดือนหนึ่งลองสี่กันเจ็ด
<laughs> เด่น1ล่อง4กัน7ลิ้นพันแล้ว
แต่ว่าเจ็ดนี่มันก็มีโอกาสมาได้คือกันแต่ว่ามันเป็นตัวกัน
ครับ บาทนี้3ตัวก็ตามที่เห็นแต่ว่าตัวเน้นให้2หางคือ614กับ
แมน
524นะครับแล้วในส่วนเลข2ตัว นะครับแบ่งอยู่บนแบ่งล่างบน1 4 4 1 3 4 2 4บุ้ย4อยู่หมดเลยตัวนี้
แมน แมนเลขงวดนี้งวดมาใจว่าสี่
ครับ บาทนี้ก็ ล่าง6 4 9 4 7 7และ23เน้นไปที่ 23นะครับอุ้ยถ้าพอเสิร์ชมั่นใจว่า4ก็จับโหลด14โหลดสั่นไป
เนี่ย2 3 แล้วก็14นั่นแหละ <laughs> ว่าแบบไอ้ก็วิ่งรูดนะตัววิ่งรูดนะ
<laughs> เอาคักคักคักงวดนี้ชัดเจนเว้างวดนี้พอเสิร์ชมั่นใจขนาดเลยฟังตามที่ออกมานี่
พอประเสริฐบ่มีเปลี่ยน
ครับ
บ่ไปแล้วคือไปเลยคือว่า
ครับ
แม่นโค้งท้ายก็สิเว้าคำเก่านี่ล่ะ
ครับ
รับรองบ่ไปเอาของผู้ใดมาเว้ากันแล้วกัน
เอ
นอกจากแต่สิฝันเด้อ
าจักเปอร์เซ็นต์พองวดนี้
เอาจัก 80% ไป
เอาจัก80เนาะ
จัก80ซะ
โอ้เว้าถึงเรื่องความฝันเป็นยังไงงวดนี้
บ่ทันมีเด้
บ่ฝันเลย
บ่ทันมีงวดความฝันแต่ว่าเดี๋ยวขันมีเดี๋ยวสิส่งไปทางไลน์ให้คนมีโชค
ครับ
สิส่งทางไลน์ให้
บัดนี้ พี่หลอกอยู่สนามกอล์ฟก็บ่มาให้แน่บ่เลขบ่มาตัวอีกแน่บ่
บ่มาตัวแล้วก็บ่มากวน
บ่มากวนแล้วบ่มาตัวแล้ว
บ่มาตัวแล้วก็บ่มากวน
จังว่ามาให้ก็บ่ถือก็บ่ต้องมาดอกมาบ่เสือเนาะ
ก็มีงวดเดียวแต่งวดที่ว่าไอ้ไห้เลขเล่าอีหยัง
ครับ 3ตัวแตกมันบ่
3 อาหารไหมจัด3หางวดนั่นไหม
มีงวดนั้นงวดเดียวได้เลขเล่างวดหนึ่ง3 ตัว
แม่น แม่ ตัวเองก็เอาชีวิตแทบสิบ่รอดกูละ
เอาโอเคครับผมชัดเจนแล้วสำหรับแนวทางของพ่อเสริฐเป็นแนวทางนะพ่อเนาะ
แม่นเป็นแนวทางเฮาก็เบิ่งไปเปรียบเทียบกับเกจิอาจารย์ท่านอื่นที่เพิ่น
ชอบก็จัด ครับ
มีมาแนวทางเดียวกันบ่หรือว่าถ้ามันตรงกันก็จัดไป
ครับ
ถ้ามันขัดก็ผ่านไป
ครับ
ก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่ามันถูกเกจิอาจารย์ก็มีเข้ามีหลุดมั่ง
ครับ
แต่ว่าของพ่อเสริฐนี่ เว้าได้เต็มปากเลยว่าเลข3ตัวนับปีนี้แตกบ่ต่ำกว่า100เที่ยแล้ว
แนวทางต่างประเทศบ่
ทางประเทศ เฉพาะปีนี้ต่ำก็บ่ต่ำกว่า100เที่ยละแตก
สามตัวนะ
เป็นว่าเล่น
สามตัวนะ
เทิงเล่าเทิงห้าน้อย แตกอีดีบ่ไปแตกเล่นๆ FC ฮู้จักดี
ครับ โอ้มันก็แม่นอยู่เนาะเพราะว่าฮานอยมันออกมือนึงตั้งหลายอย่าง
มันออกหลาย มันออกหลายแนวแต่ว่าเพิ่นน่ะมันเปลี่ยนคือฮู้จักสองทางว่ามันสิไปจังซั่นจังซี่คือจับถูก
เออ ครับ
นั่นแหละหน้าที่ตาม
ครับ
อีดีห้าน้อยพอเสือถามว่าซ้ำคนเดียวกินถ่าได้บ่ได้
ครับ
บ่รู้จักมือแต่ว่ามันหลายโตซื่อๆแล้วมันออกดู
ครับ
แต่ FC จับทางได้นี่คือนั่งถ่าเอาโลด
ครับเอามื้อนี้เห็นว่าบ่มีแนวแถมแต่ว่าเมื่อกี้คือได้ยินคุยกันอยู่
มีแนวแถมไอ้พี่น้อง FC
บ่เอา
เอา เหล้าพัฒนาเดี๋ยวพอเสือที่เน้นให้เขียน
ครับเอาแถมมึงดูเอาแนวแถมมาเบิ่งดู
500บ่เราเอาแต่เหล้าอยู่แล้ว
เอาแม่นครับเอาแต่เล่านี่แหละ
เอาแต่เหล้า ของแถมจากพ่อเสือมาแล้วมีโอกาสได้เฮ
ลาวพัฒนางวดวันที่
วันที่14
14 กรกฎาคมเนาะ
เอาคนมีโชคมาเอาเลขไทยมันที่14พ่อเสือให้14มันสิบอก14ซะบ่
<laughs> จังวะ เด่น2รอง6กัน 8ครับ
แมน
อันนี้คือลาวพัฒนานะครับบนนี้6กับ8มันบ่ครับ
แมนบน6กับ 8 2กับ7คือพ่อเสือรักไหมพ่อเสือให้
ล่าง2กับ 7
FC ทางเล่าสิของจักเดียวรุดยาก
ครับ ครับ
บางเมืองมาทั้งสองบางเมืองก็มาแค่ตัวเดียวแต่ที่รุดยาก
ครับ ครับ
สำหรับมวยถ้าเป็นพระเอกแล้วถ้าเป็นพระเอกได้ช่องละเดี๋ยวนี้
บัดนี้ในส่วนบน
บนกระจับให้เอ
37เอาวะนี่ครับ
าซุ่มแต้มสีนั่นล่ะ
37กับ27กับแม่นเนาะ
แมน
โอ้ยเขียนแดงจึงครึ่งแต่สิบ่แม่นซะบ่ซั่น
มันก็ยังว่า
ให้ว่าเน้นเอาซุ่มแต้มสี
แม่นเอาซุ่มแต้มสี
มันเกิดมี37 27 33
แล้วก็ 99 58ให้
99 58นี่คือ
FC เขาเจ้าเบิ่งมันผ่านไปแต่ว่าที่เขาเสือเนี่ยให้นี่ก็คิดว่ามันน่าจะมาตามนั้น
ครับ นี่คือบน
แมนบน
ส่วนล่างก็สิมี83 37 38 64แล้วก็
99
99อ๋อแสดงว่า99อยู่ทั้งบนทั้งล่าง
แต่ว่าพอเสือให้ FC วิ่งรถตัวเดียวคือ8
อ๋อวิ่งลูดตัวเดียวคือ8
แมน มื้อนี้
วิ่ง 8เม็ดเดียว
แมนเราเลข3ตัวพอเสือจะประมาทเด็ดขาดให้เอาไปหาหางกับพ่อน
ครับ ครับ
หาหางที่แต้มสี
ครับ
มีโอกาส สำหรับมือนี้
โอ้
แต่ทำพอเสร็จมันใจพอเสร็จมันใจ862
862
แมนมือนี้นะ
เดี๋ยวผมกำลังซูม
งวดที่แล้วลาวพัฒนาพ่อเสริฐกะเข้า10เต็มๆแล้วก็89ไปอีสานล่าง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพอ862นี่มันก็เลขสามตัวนี้เลยตัวนี้
แม่น
อืม
ชุดเด่นชุดร่องชุดกันนี่แหละ
ครับ
พอพ่อเสริฐเคยเฮ็ดเสื้อไผ่มาหลายรอบแล้ว
ครับ
เด็กเด่นเด็กร่องเด็กกันนี่
โอ
ถ้าจะหลุดก็คือห้ลุดบัด
ครับ
ถ้าจะหลุดหลุดบัดเลยหลุดแบบบ่มีโผเลยล่ะ
ครับ
เปลี่ยนไปได้
ครับ
ที่น้องอีซี่มักตัวใดก็จัดไป
เน้นไปที่862เลขสามตัว
แม่นแม่เด็กสั้นมาจาก 62
ครับ เอาโอเคครับผมพ่อเสริฐจังไรกะ เดี๋ยวผมสิฝ้าวไปลงไว้ FC บัญชีได้เบิ่ง
แม่นแม่น
ทันแนวทางเล่าพัฒนานำเนาะ
เขียนเบอร์โทรให้เขาเจ้าเนี่ยที่เขาเจ้าติดจากที่ตามพ่อเสริฐแนวทางต่างประเทศ
ครับ เดี๋ยวผมลงให้
ลงหนังสือเลยนะ
ครับ เอาซิมหนึ่งหรือซิมสองเบอร์เอาเบอร์ที่ผมโทรมาเมื่อกี้นี่แม่นบ่อ๋อโอเคครับผม
แม่นแม่นเอาเบอร์นั่นแหละเบอร์นั่นแหละ เอาเบอร์นั่นแหละเบอร์ที่โทรมานะ
ครับ เอาอย่างไรก็รบกวนพ่อเสริฐซ้ำนี่เนาะขอบคุณพ่อเสริฐหลายๆครับผม
ครับผมครับผมโชคดีโชคดี